สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tik Pluak Daeng ครับจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมที่ผมทำเปรียบเทียบระหว่าง FD 1.8 แล้วก็ FD 2.0 นะครับมาเปรียบเทียบให้ข้อมูลเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับ ว่าจะเลือกตัวไหนกันดีนะครับ ก็มีสมาชิกให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมนะ แล้วก็คลิปถัดไปที่สมาชิกร้องขอกันมานะครับ ก็จัดให้นะครับผม Civic FD Minor Change นะครับมีอะไรเปลี่ยนบ้างนะครับก็เนื่องจากสมาชิกที่กำลังหารถมือสองนะครับเราก็เลยอยากรู้ว่าจะเลือก Civic ตัวไหนดีนะครับ ระหว่างตัวเก่ากับตัว Minor Change นะครับมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างครับก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ข้อมูลเปรียบเทียบกันนะครับผมนะก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่า Civic FD นะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงออปชันย่อยนะครับของแต่ละรุ่นในทุกปีเนี่ยเปลี่ยนเยอะมากนะครับ ซึ่งเป็นการยากนะครับที่จะรวบรวมข้อมูลออปชันได้หมดนะครับ บางปีมันมีบางปีไม่มีนะครับผมดังนั้นจะขอพูดถึงในภาพรวมนะครับ ระหว่างตัว Minor Change เท่านั้นนะครับผมหากผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็จะขอรวมนะครับจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงในปี 2008 นะครับ รวมไปเป็นใน Minor Change ไปด้วยเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับมาทำความเข้าใจกันก่อนครับ Honda Civic FD นะครับผมมันคือ Honda Civic Generation ที่ 8 นะครับผมจะนับปีที่ทำการตลาดนะครับ หรือปีที่ขายนะครับ ระหว่างปี 2006 ถึง 2011 นะครับผมแต่ที่จริงแล้วนะครับ Civic FD อ่ะเริ่มขายตั้งแต่ปลายปี 2005 นะครับผมไปจนถึงต้นปี 2012 นะครับผมซึ่งเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างโมเดลกันนะครับผมดังนั้นนะครับรถ Civic FD ใครนะครับที่ไปดูในเล่มทะเบียนนะครับมีปี 2005 ถึงปี 2012 นะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมนะ Civic FD ตัวแรกนะครับ เราจะนับปีตั้งแต่ปี 2006 จนถึงปี 2008 นะครับผมส่วน Civic Minor Change นะครับผมหรือตัวย่อ MC นะครับผมเราจะนับตั้งแต่ปี 2009 ถึงปี 2011 นะครับผมที่จริงตัว Minor Change นะครับก็จะเริ่มออกมาตั้งแต่ปลายปี 2008 แล้วนี่แหละ แต่เราจะเริ่มนับจริงๆปี 2009 นะครับเป็นต้นไปนะครับ Minor Change นะครับความหมายก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงครับของรถรุ่นนั้นๆนะครับผมเพื่อกระตุ้นยอดขายเพื่อปรับโฉมปรับอะไรนะครับ มีในรถทุกยี่ห้อนะครับผมทุกรุ่นนะครับผม Minor Change นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันที่ภายนอกนะครับผมรูปบนนะครับเป็น Civic ตัวเก่านะครับ ตัวข้างล่างนี่เป็น Minor Change นะครับ จะเห็นนะครับดูหน้าตาด้านหน้านะครับ จะแตกต่างกันชัดเจนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับคือกันชนหน้านะครับ ชุดกันชนหน้านะตัว Minor Change นะครับ จะเห็นว่ารูปทรงกันชนหน้านะครับ มีรูปทรงนะครับที่มีเหลี่ยมมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนรูปทรงช่องลมนะครับผมนี่เป็นแบบหน้าบึ้งนะครับ ทรง A นะครับ ส่วนตัวเก่านะครับเห็นไหมมันจะเป็นตัว U นะครับผม นะส่วนอันใหม่เป็นตัว A แบบนี้นะครับทรงคว่ำนะครับแล้วต่อไปก็ชุดกระจังหน้านะครับเห็นไหมครับกระจังหน้าจะเป็นเหลี่ยมมากขึ้นนะครับผมเป็นเหลี่ยมมากขึ้นกระจังหน้ามันจะใหญ่กว่าเดิมนะครับผม H Honda เนี่ยครับตัว Minor Change กับตัวเก่าที่ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับขนาดต่างกันแล้วก็กระจังหน้าจะมีตะแกรงมาด้วยนะครับก็จะดูสปอร์ตขึ้นนะครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับเปลี่ยนจากเหลี่ยมๆนะครับกลายเป็นวงรีนะครับผมแบบนี้นะครับผม แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับผมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมที่เพิ่มมาในตัว 1.8 นะครับในตัวเก่านะครับไฟเลี้ยวกระจกข้างเนี่ยจะมีเฉพาะตัว 2.0 นะครับตัว 1.8 ไม่มีแต่ในตัว Minor Change นะครับจะมีในตัว 1.8e ให้ด้วยนะครับผมนี่ก็คือจุดแตกต่างของด้านหน้านะครับผมจุดที่สังเกตง่ายๆเลยก็คือดูไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ดูกระจังหน้านะครับที่มันเป็นเหลี่ยมๆนะครับผมก็ดูไม่ยากนะครับโอเค ต่อไปนะครับยังอยู่ที่ด้านหน้านะครับก็เป็นที่ไฟหน้านะครับผมไฟหน้าตัว Minor Change นะครับเขาจะลมควันนะครับผมหรือเรียกว่าสโมกนะครับผมมันจะออกสีดำๆนะครับผมนี่ครับแต่ถ้าเป็นตัวเก่านะจะเป็นโครเมียมใสๆเงาๆเลยนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นก้านปัดน้ำฝนนะครับตัวนี้จะเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ตัว model year ปี 2008 ละนะครับผมอันนี้นะครับรูปนี้เป็นก้านปัดน้ำฝนตัวเก่านะครับผมนะ ส่วนตัวใหม่นะครับผมจะเห็นว่าก้านปัดน้ำฝนนะครับเขาจะเรียวนะครับเรียวเล็กนะครับแล้วก็มีนี่นะครับมีจุดโค้งงอตรงนี้ด้วยนะครับเขาปรับปรุงครับเพื่อให้มันปัดน้ำฝนได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เปลี่ยนยางปัดน้ำฝนได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็นี่ครับดูรูปนี้เปรียบเทียบนะครับตัวล่างนี่เป็นตัวเก่านะครับส่วนบนนี่เป็นตัวใหม่นะครับ ต่อไปนะครับไปที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับจุดที่ชัดเจนเลยนะครับก็คือไฟท้ายนะครับผมไฟท้ายนะครับตัวเก่าจะเป็นวงกลมนะครับหรือที่เราเรียกว่าโดนัทนะครับผมส่วนตัวใหม่นะครับจะเป็นแปดเหลี่ยมนะครับให้เรานับเหลี่ยมเลย1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผมท้ายแปดเหลี่ยมนะครับตัวนี้นะ สำหรับหลายคนนะครับที่ซื้อตัว Minor Change มานะครับแต่ชอบไฟท้ายกลมมากกว่านะครับก็มีเอาไฟกลมนะครับตัวเก่านะครับมาเปลี่ยนแทนตัวใหม่นะครับก็มีให้เห็นเหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ความชอบนะครับมันสามารถเปลี่ยนแทนกันได้เลยนะครับผมโอเคจุดต่อไปนะครับตัวไฟเบรกดวงที่3นะครับผมตรงจุดนี้นะครับผมตั้งแต่ตัว Minor Change ปี 2010 เป็นต้นไปนะครับจะเป็นไฟ LED นะครับผมนะและอีกหนึ่งจุดก็คือใน FD 2.0 นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับมาให้จากโรงงานเลยนะครับผมมีเฉพาะ FD 2.0 นะครับ ต่อไปนะครับระบบน้ำมันนะครับรถ model year ปี 2008 นะครับจะถูกปรับปรุงให้เติมน้ำมัน E20 ได้แล้วนะครับผมดังนั้นถ้าเราเปิดฝาเติมน้ำมันออกมานะครับผม เราจะเห็นเขาติดสติกเกอร์นะครับบอกว่าแก๊สโซฮอล์ E10 E20 นะครับผม ซึ่งตัวเก่านะครับผมจะไม่มีนะครับจะมีบอกแค่เบนซินออกเทน 91 นะครับผมแต่ถ้าตัวใหม่นะครับเขาจะบอกให้เติม E10 กับ E20 ได้นะครับผม จุดต่อไปนะครับเรามาดูที่ลายล้อแม็กกันนะครับผมหลังจาก Minor Change นะครับตัว FD 1.8 นะครับยังคงใช้ล้อแม็กลายเดิมนะครับผมขอบ 15 กับขอบ 16 เนี่ยครับผมจนปี 2010 นะครับขอบ 16 นะครับจะเปลี่ยนนะครับเป็นล้อแม็กเนี่ยครับลาย 10 ก้านทีๆแบบนี้นะครับผมลายนี้ก็มีให้เห็นกันเยอะนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นลายนี้นะครับ ส่วน FD 2.0 นะครับก็จะเปลี่ยนลายไปเลยนะครับล้อเดิมลายเดิมเนี่ยไม่ใช้ไปเลยนะครับเปลี่ยนไปเป็นลาย 10 ก้านเหมือนกันนะครับแต่เป็นขอบ 17 นะครับแล้วก็ลายสวยกว่านะครับผมดูลายนี้นะครับผมก็เคยใส่อยู่นะครับสวยเลยตัวนี้ ต่อไปนะครับมาดูสีกันบ้างนะครับผม ในปี 2010 นะครับจะมีการเพิ่มสีน้ำเงินมุกนะครับผมหรือชื่อเต็มๆนะครับสีน้ำเงินมุกไดโนนะครับผมก็ยังมีให้เห็นนะครับสีน้ำเดิมสีน้ำเงินนะครับตัวจริงสวยเลยนะครับผม ต่อไปนะครับสีที่ยกเลิกผลิตนะครับจะเป็นสีม่วงเปลือกมังคุดนะครับผมสีม่วงเปลือกมังคุดนะครับว่าหายากแล้วนะครับผม เจอสีแดงนะครับแดงเลือดหมูเนี่ยครับผมหายากกว่าอีกนะครับผม ใครเจอรถสองสีนี้เดิมๆจากโรงงานนี่ถือว่าท่านโชคดีมากนะครับผมที่ได้เจอ rare item นะครับรถหายากนะครับผมต่อมาครับเรามาดูภายในกันบ้างนะครับเริ่มกันที่เลข VIN เลยนะครับเลข VIN ก็คือหมายเลขตัวถังรถนั่นเองนะครับให้มาดู หลักที่10นะครับผมหลักที่10นะ นี่ครับหลักที่10จะบอกปีที่ผลิตนะครับผมถ้ารถของเราเป็นเลข6นะครับหมายถึงปีที่ผลิตนะครับคือปี 2006 นะครับเลข7คือปี 2007 เลข8ปี 2008 เลข9คือปี 2009 นะครับส่วนตัว A คือปี 2010 แล้วก็ตัว B เป็นปี 2011 นะครับย้ำนะครับว่าเป็นปีที่ผลิตจากโรงงานนะครับผมซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับในเล่มทะเบียนของท่านนะครับผมเพราะว่ามันจะมีในบางกรณีนะครับเช่นรถที่ผลิตออกมานะครับแล้วก็รอขายรอจดทะเบียนนะครับมันจะทำให้ปีที่ผลิตกับปีที่จดทะเบียนในเล่มนะครับผมมันไม่ตรงกันนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ต่อไปนะครับเป็นแผ่นเพจรถนะครับผมแผ่นเพจรถนะครับจะติดอยู่ที่ประตูนะครับข้างประตูฝั่งคนนั่งนะครับผมต้องเปิดประตูออกมาแล้วจะเจอนะครับผมรถตัว Minor Change นะครับแผ่นเพจจะเป็นสีเขียวนะครับผมแต่ตัวเก่าจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับผมแผ่นเพจนะครับเขาจะบอกเลขตัวถังรถนะครับเลขเครื่องนะครับผมแล้วก็ตัวสีรถนะครับผม ก็ลองไปเปิดประตูรถเรานะครับแล้วก็สังเกตดูได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูกันที่เรือนไมล์กันบ้างนะครับรถ Minor Change ในปี 2010 นะครับจะเพิ่มมาตรวัดอัตราการบริโภคเชื้อเพลิงนะครับ ตรงเรือนไมล์นะครับผมหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมเพิ่มเข้ามานะครับผมดูอย่างคันนี้นะครับขี่ได้ยังไงนะครับ24 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับมีความสามารถเฉพาะตัวจริงๆนะครับขี่ได้อย่างนี้นี่โคตรประหยัดเลยนะครับผม ก็ฟังก์ชันนี้นะครับจะมีตั้งแต่รถปี 2010 เป็นต้นไปนะครับผม ต่อไปนะครับรถ Minor Change นะครับจะมีการเพิ่มจอ Navigator นะครับทั้งในตัว 1.8 และ 2.0 นะครับนี่ครับหน้าตาจอนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับ Navigator มันก็คือเหมือน Google Map ในสมัยเนี้ยครับผมแต่สมัยก่อน Google Map มันยังไม่ฮิตนะครับผมส่วนรถรุ่นไหนนะครับที่ไม่มีจอนะครับยังเป็นวิทยุหน้าตาแบบเดิมนะครับแต่เปลี่ยนเป็นวิทยุ1แผ่นนะครับผมแล้วก็เพิ่มช่องเสียบ USB มาให้นะครับช่องเสียบ USB นี้จะอยู่ใน ตรงคอนโซลกลางนะครับเปิดที่พักแขนออกมาจะอยู่ข้างในนะครับก็เอาเพลงใส่ USB นะครับแล้วก็เปิดฟังได้นะครับผม ต่อไปนะครับเป็นระบบ Paddle Shift นะครับหรือเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับของ FD 2.0 นะครับก็คือใน FD 2.0 ตัวเก่านะครับก่อนที่เราจะเข้าเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับก่อนที่เราจะกดเข้าเกียร์ได้นะครับเราต้องเลื่อนคันเกียร์นะครับมาที่ตำแหน่ง S ก่อนนะครับผม S นะครับผมย่อมาจาก Shift นะครับแต่ใน FD 2.0 ตั้งแต่ปี 2008 เป็นต้นไปนะครับสามารถนะครับเข้าเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเลื่อนเกียร์มาที่ตำแหน่ง S นะครับผมก็ทำให้การขับขี่นะครับมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมต่อไปนะครับยังคงอยู่ที่พวงมาลัยนะครับก็มีการเพิ่มพวงมาลัย multifunction นะครับก็คือเพิ่มปุ่ม control เครื่องเสียงนะครับในฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็เพิ่มปุ่มนะครับระบบ Cruise Control นะครับในฝั่งขวาเนี่ยเข้าไปในตัว FD 1.8 นะครับก่อนหน้านี้นะครับปุ่ม2ฝั่งเนี่ยมีในเฉพาะ FD 2.0 เท่านั้นนะครับแต่หลังจาก Minor Change นะครับก็เพิ่มฟังก์ชันนี้มาให้ตัว FD 1.8 ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่เข้าใจกันผิดก็คือภายในสีดำนะครับมีตั้งแต่ตัวก่อน Minor Change แล้วนะครับผมนะครับดูในใบโบรชัวร์ของ FD ตัวเก่านะครับจะเห็นว่ามีภายในสีดำแล้วนะครับเพราะมีหลายท่านนะครับเข้าใจผิดนะครับเข้าใจว่าตัวภายในสีดำเนี่ยมีเฉพาะตัว FD Minor Change นะครับผมนะที่จริงมันมีตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม ต่อไปนะครับไฟส่องแผนที่นะครับผมตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับส่วนตัว Minor Change นะครับจะเพิ่มไฟแต่งมาให้นะครับหรือที่เราเรียกกันว่าไฟบิ้วอารมณ์นะครับผมก็พอเปิดไฟตัวนี้นะครับมันจะเพิ่มความสุนทรีในห้องโดยสารนะครับผมนะ ต่อไปนะครับในห้องเครื่องนะครับที่จริงในระบบเครื่องยนต์นะครับทั้งเครื่องยนต์ทั้งเกียร์ต่างๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับใน FD 1.8 และ 2.0 นะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนนะครับก็คือสีปลอกหุ้มสายออกซิเจนเซนเซอร์ตัวบนนะครับผมดูในรูปนะครับผมเนี่ยครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นปลอกหุ้มสายไฟนะครับผม ก็คือรถในปี 06 ถึง 07 นะครับผมจะเป็นสีดำนะครับผมอย่างในรูปคันนี้นะครับเป็นสีดำนะครับผมส่วนตั้งแต่กลางปี 07 จนถึงปี 08 นะครับรูปนี้นะครับจะเป็นสีขาวนะครับผมหลังจากนั้นนะครับตัวปี 09 นะครับหรือตัว Minor Change เนี่ย จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับออกส้มๆเหลืองๆนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เอาไว้สังเกตกันได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบนะครับสำหรับ Civic FD Minor Change นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือกันชนหน้านะครับ รูปทรงที่มีเหลี่ยมนะครับ ผมช่องลมนะครับผมรวมถึงกระจังหน้านะครับ ผมไฟตัดหมอกเป็นวงรีนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกข้างนะครับ ผมที่เอามาใส่ในตัว 1.8e นะครับผม แล้วก็ไฟหน้านะครับที่เป็นแบบลมควันนะครับผมแล้วก็ก้านปัดน้ำฝนนะครับ ตั้งแต่ปี 2008 นะครับที่ปรับให้เล็กเรียว ต่อไปด้านท้ายนะครับ ก็เป็นไฟท้ายแปดเหลี่ยมนะครับผมมีไฟเบรกดวงที่ 3 ที่เป็น LED นะครับ ตั้งแต่ปี 2010 นะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะครับใน FD 2.0 นะครับผมแล้วก็เติมน้ำมัน E20 ได้นะครับ ตั้งแต่ปี 2008 นะครับผมเปลี่ยนลายล้อนะครับ ทั้งในตัว 1.8 และ 2.0 นะครับ แล้วก็เพิ่มสีน้ำเงินมุกนะครับผม ต่อไปเรามาดูภายในกันนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือเลขวินนะครับ เลขวินอันที่จริงมันเปลี่ยนทุกปีอยู่แล้วนะครับผมต่อไปก็เพจรถนะครับ เป็นสีเขียวนะครับผม แล้วก็เรือนไมล์นะครับ มีบอกอัตราการบริโภคเชื้อเพลิงนะครับ ตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นไปนะครับผม เพิ่มออปชันจอ Navigator นะครับ ในตัว 1.8 และ 2.0 นะครับ เปลี่ยนวิทยุนะครับจาก 6 แผ่นนะครับเป็น 1 แผ่น แล้วก็เพิ่มช่องเสียบ USB เข้าไปนะครับ ตั้งแต่ปี 2010 นะครับ แล้วก็ใน FD 2.0 นะครับ ตั้งแต่ปี 2008 เป็นต้นไปเนี่ยระบบ Paddle Shift นะครับ หรือเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ สามารถกดที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเลื่อนไปที่ตำแหน่ง S ก่อนนะครับผม แล้วก็มีการเพิ่มปุ่ม Multi Function นะครับที่พวงมาลัยนะครับ ทั้งปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ระบบ Cruise Control นะครับใน FD 1.8 นะครับ จากเดิมที่มีในเฉพาะ FD 2.0 นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนไฟ 2 แผนที่นะครับผม แล้วก็สีปลอกหุ้มสายออกซิเจนเซนเซอร์ตัวบนนะครับ ที่มีการเปลี่ยนสี โอเค ก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับสิ่งที่เปลี่ยนใน Civic FD Minor Change นะครับ ทั้งภายนอกและภายในนะครับ ถ้าถามผมว่าเลือกตัวไหนดีนะครับ ก็แน่นอนนะครับ Civic FD Minor Change นะครับ เป็นรถที่ปีใหม่กว่านะครับ ดังนั้นในเรื่องอายุการใช้งานนะครับ การซ่อมบำรุงนะครับ มันจะน้อยกว่านะครับ ดังนั้นถ้างบถึงก็เลือกตัวที่ปีใหม่ ๆ กว่านะครับ ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผม แต่ถ้าเป็น Civic ตัวเก่านะครับ แล้วเขาซ่อมบำรุงเก็บมาหมดแล้วนะครับ ผมเราได้มาไม่ต้องทำอะไร ถ้าแบบนั้นก็คุ้มเลยนะครับผม เพราะว่ารูปลักษณ์ภายนอกนะครับ เราสามารถแต่งนะครับจาก FD ตัวเก่ากลายเป็นตัว Minor Change ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ยาก จะเลือกตัวไหนนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่ารถ Civic FD นะครับ อายุอานามเยอะแล้ว ซื้อมายังไงก็ต้องซ่อมอยู่แล้วนะครับผม ดังนั้นนะครับ อยู่ที่ปัจจัยของท่านเลยนะครับผม แต่ถ้าให้แนะนำก็ต้องเป็นตัว Minor Change นะครับที่ปีใหม่ๆนะครับผมเพื่อลดปัญหาการซ่อมบำรุงนะครับ อันนี้พูดถึงในภาพรวมนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับสมาชิกทุกท่านนะครับที่รับชมมาถึงจุดนี้นะครับหากข้อมูลผิดพลาดจุดไหนครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจาก Civic Club Thailand นะครับแล้วก็จากอินเทอร์เน็ตนะครับมีจุดไหนนะครับผิดพลาดหรืออยากเพิ่มเติมนะครับช่วยกันคอมเมนต์ได้เต็มที่เลยนะครับผมแล้วโอกาสหน้านะครับจะทำอีกหนึ่งคลิปที่สมาชิกเรียกร้องกันมาเยอะเลยนะครับก็คือวิธีการดูรถ Civic FD มือ 2 นะครับผมตั้งใจว่าจะทำเป็น checklist เลยนะครับผมใส่กระดาษนะครับแล้วให้แต่ละท่านสามารถเอาไปปริ้นนะครับแล้วก็เอาไปเช็คกันหน้างานได้เลยนะครับแต่ต้องขอเวลาหน่อยนะครับไว้มีเวลาว่างนะครับจะรีบทำให้แน่นอนนะครับผมโอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรติดตามชมกันนะครับผมสวัสดีครับ
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show.